สวัสดีค่ะ พบกับช่อง I am Ploy Path วันนี้พลอยกำลังจะไปข้างนอกนะคะทุกคนก็เลยจะกำลังแต่งหน้านะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าก่อนแต่งหน้าเนี่ยพลอยจะใช้น้ำตบตัวหนึ่งซึ่งพลอยอยากจะมาแนะนำทุกคนมากๆเลย เพราะเป็นสิ่งที่พลอยใช้อยู่ทุกๆวันตอนนี้นะคะ ซึ่งน้ำตบตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆใน Twitter เลยค่ะทุกคนคือแบรนด์ Tring แบรนด์ Plantnery ค่ะทุกคน ตัวนี้คือ Plantnery 33 Ferment Essence นะคะ คือหลักๆแล้วที่อยากมารีวิวตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยที่พลอยเป็นประจำเดือนใช่ไหม เวลาเป็นประจำเดือนคือสิวมันชอบขึ้นไว้ทุกคน ชอบขึ้นพวกคางแก้มอะไรต่างๆใช่ไหม แล้วเวลาเราเป็นสิวอะเราก็ชอบแบบ บีบนิดบีบหน่อยแป๊บเดียวมันก็เป็นรอยแหละ และพลอยได้ใช้น้ำตบตัวนี้เว้ย มันช่วยลดสิวอักเสบอะทุกคน รอยสิวก็จางลง แล้วก็ชะลอการเกิดสิวที่ขึ้นใหม่อีกด้วย แล้วที่สำคัญนะคะทุกคน น้ำตบตัวนี้มีโมเลกุลที่ขนาดเล็ก สามารถซึมสู่เข้าชั้นผิวนะคะ ลึกได้ถึง3ชั้นเลยค่ะทุกคน พูดง่ายๆเลยก็คือ ดีกว่าน้ำตบทั่วไปนั่นเอง แล้วยิ่งถ้าใครชอบอาบน้ำพวกน้ำอุ่นนะคะทุกคน มันจะทำให้เกิดผิวแห้งใช่ไหม น้ำตบตัวเนี้ยคือยังช่วยให้ผิว มันชุ่มชื้นอิ่มน้ำทุกคนแบบ มันจะแบบอุ้มน้ำไว้ทำให้ผิวแบบดูนุ่มฟูขึ้น นี่ แล้วอีกอย่างที่พลอยชอบมากๆเลยนะคะทุกคนตัวนี้ช่วยกระชับรูขุมขนด้วย ซึ่งพลอยเป็นคนที่แบบรูขุมขนกว้างมากแบบเป็นคนที่แบบสิวไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมจะขึ้นก็ตอนที่เป็นพวกประจำเดือนอะไรเงี้ยแต่หลักๆอะปัญหาคือหลักคือแบบเป็นคนรูขุมขนกว้าง แต่ตอนนี้รูขุมขนกระชับขึ้นมากๆเลยทำให้ผิวอะ เห็นปะ มันดูแบบใสขึ้นนะ นี่ขนาดแบบยังไม่ได้ลงอะไรเลยที่หน้านะคะ ผิวมันดูใสมากๆพอใสแล้วมันจะทำให้เราแบบ เหมือนเห็นเลือดฝาดนิดนึงไหมแบบฟิลสุขภาพดีกรุบๆเหมือนแบบทานวิตามินมาทานผลไม้มาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวพลอยให้ดูรูปตอนที่มีรอยสิวนะคะ ก็จะมีรอยสิวแบบบริเวณตรงเนี้ย ซึ่งตอนนี้คือมันจางลงไปเยอะมากๆแล้วที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ย ตัวเนี้ย เขาปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เช่น แอลกอฮอล์ น้ำหอม พาราเบน ตัวนี้ไม่มีเลยนะคะทุกคน สามารถใช้ได้เลยใครที่ผิวแพ้ง่ายๆเนี่ย น้องๆหนูๆใช้ได้หมดเลยนะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะ นี่ผิวมันแบบ มันเด้งขึ้นเลยใช่ไหม ดู ชอบสุดๆ รู้สึกแบบ fresh ได้ทำอะไรอย่างนี้ก่อนแต่งหน้าสดชื่นมากๆค่ะทุกคน หลังจากที่ทาเสร็จนะคะทุกคน มันจะแบบหน้ามันจะเงาๆแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่หน้ามันนะคะทุกคน ตัวเนี้ยดูดิ เนี่ยพลอยจับแล้วคือแบบมันชุ่มชื้นมากๆอะ ควบคุมความมันอีกด้วยค่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากลองใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตาม EVEANDBOY หรือว่าห้างชั้นนำสรรพสินค้าทั่วไป หรือจะทางออนไลน์พวก Shopee Lazada ต่างๆ มีขายหมดเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ search ไปเลย บอกชื่ออีกทีนะคะ ตัวนี้จะเป็น Plantnery Tea Tree Ferment Essence ค่ะทุกคน ตัวนี้ 200 ml นะคะ ราคา 290 บาทเท่านั้น ขวดใหญ่ขนาดนี้ ใช้ได้หลายเดือนบอกเลยคุ้มมากๆค่ะทุกคนกับคุณภาพที่ได้ขนาดนี้ ไปลองกันเลย ครั้งหน้าพลอยจะมาแนะนำตัวไหนอีก กดติดตามไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย